กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ อ่ะมาพบมาเจอกันช่วงสายๆจักหน่อยนะครับท่ามกลาง อ่าแสงแดดจ้า กับลมปล่อยๆ อากาศสายๆมากครับอ่าเริ่มมีความอุ่น ขึ้นมาในร่างกายจักหน่อยคุณพ่อคุณแม่นะครับช่วงเช้าอากาศเย็นมากนะครับ ก็ถือว่าสดชื่นดีนะครับอ่าสำหรับแอดวิไล ถ้าฮ้อนกับหนาวแอดวิไลเลือกเอาหนาวดีกว่านะครับเพราะว่าสายๆมากอะอบอุ่นขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ เอาเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมาพบมาเจอกัน เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสามครับมื้อนี้ นะครับมาผมมาเจอกับแอดวิไลเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทาง นะครับช่วงเช้าแอดวิไลก็ได้ปล่อยไป ถือว่าหลายสำนักแล้วนะครับ อามาในคลิปนี้นะครับ มาแล้วนะครับล็อกบนล่างจ่าดับ นี่ เอฟ ซี คอมเมนต์รอค่อยกันอยู่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของ จ่าดับนะครับเป็นล็อกบนล่างนะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าล็อกของจ่าดับนะครับก็ถือว่า สะดุดหกสาม งวดสี่สามสัญจรเชียงใหม่ตรงๆเลยแปดสี่สามนะครับสี่สามตรงๆงวดสัญจรเชียงใหม่ มาสะดุดงวดแปดหกสามนะครับอ่ามาสะดุด อ่าแต่ว่างวดนี้นะครับ อ่า พี่จาเพิ่นว่ามั่นใจมาแน่นอนพ่อวิไลงวดนี้นะครับก็คือสองมกราคมนี้ ต้องมาให้เห็นหนึ่งคู่แน่นอนนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่รอคอยแนวทางของ จาดับนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทาง ได้มาแล้วนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาพูดมาคุยมาถามข่าวถามข้าว คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจนะครับคำอำนวยอวยพร จากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง และก็ทุกยอดไลค์ยอดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับคุณพ่อคุณแม่ครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับล็อกบนล่างจ่าดับ ว่าตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับ อ่ะครับเข้ามาเบิ่งน้ำกันครับเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางกันเลยนะครับ เป็นล็อกบนล่างนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้แนวทางของล็อกบนล่างจ่าดับนะครับจะมีอยู่เก้าชุดนะครับเก้าชุด อ่าบางงวดก็มีแปดมีเจ็ดมีหก แล้วแต่ มีสิบบ่เกินนี่นะครับ แต่ว่างวดนี้แอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วนะครับมีอยู่เก้าชุด นะครับ ด้วยกันมาเบิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ เริ่มเขียนกันเลยนะครับ อ่า เริ่มจากคู่แรกนะครับ <coughs> ห้าหนึ่งครับ ห้าสอง สี่สอง ต่อไปครับ สี่สาม ต่อไปครับ สามสอง ต่อไปครับ สองหก หกหกครับ ต่อไปครับ หกสี่ ห้าแปด สุดสุดท้ายครับคือห้าแปด เก้าชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งเบิดเก้าชุดนะครับเอา แคปหน้าจอกันเลยนะครับแนวทางของ จ่าดับนะครับเป็นล็อกบนล่างเบิ่งให้ดี งวดประจำวันที่สองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมื้อนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนหลักฐานการลงคลิปให้ คุณพ่อคุณแม่ได้ เป็นหลักฐานกันมื้อนี้ นะครับวันที่ยี่สิบสาม อ่าลงให้วันที่ยี่สิบสามนะครับ อาจจังใดการล่อค่อยกันไปนะครับคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับอาซองจากมหาชัยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้มาด่วนๆแอดวิไลจะลงให้ทันทีนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์ล่อค่อยกันหลายนะครับ ลงให้วันที่ยี่สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด อ่ามือลงคลิปนะครับ <coughs> อ่าเลขดับของพ่อกล้วยเดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้เด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าพ่อกล้วยได้ส่งมาแล้วนะครับสำหรับเลขดับ ล่างของพ่อกล้วย เอาอยู่มาหลายงวดติดแล้วคือกันนะครับสำหรับเลขดับของพ่อกล้วยนะครับสุดประหยัดต้นทุน อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้นะครับ อาจารย์ใดก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามให้กำลังแรงใจแอดวิไลด้วยดีเสมอมานะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์พูดคุยกัน คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับแล้วก็ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับฝากแชร์ออกไปทุกคลิป ที่ทางแอดวิไลได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแนวทางล็อกบนล่างจ่าดับนะครับมีเก้าชุดคือ อขอทวนตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามได้ฟังอีกรอบหนึ่ง มีห้าหนึ่งครับห้าสอง ครับสี่สอง สี่สาม สามสอง สองหก หกหก หกสี่ ห้าแปด เก้าชุดนะครับ อ่าหลักฐานการลงคือมื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม ลงคลิปแนวทางให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน อ่ะ พี่จ้าเพิ่นว่ามั่นใจแห้งครับ เอฟ ซี งวดนี้วันที่สองต้องมาให้เห็นหนึ่งคู่แน่นอนนะครับ แต่ว่าเป็นบนล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีล็อกของจ่าดับจะเป็นบนล่างนะครับ อาตัวเลขทวนให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าสุดท้ายนี้แอดวิไล จะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งรักษาร่างกายสุขภาพ นะครับให้ดีนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวลมเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นนะครับดูแลสุขภาพให้ดี นะครับโดยเฉพาะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับมีไฟไหม้ เกิดขึ้นทุกปีนะครับนานี่นะครับทางบ้านแอดวิไลก็มี บ้านใกล้ชิดติดกันนี่ก็มีสองหมู่บ้านแล้วให้ระวังให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงฟืนเลี้ยงไฟนะครับลูกหลานเฮา หาลังเทียก็เล่นฟืนเล่นไฟแล้วก็ที่สำคัญ นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ดูแลให้ดี เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับไหม้บ้านทั้งหลังวอดเลยนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านแอดวิไลนี่นะครับ อาจจะได้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากวิไลให้โชค เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ